สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ หลังจาก เฮา ลาบวชยามมื้อเช้าแล้วเราก็มาทำบุญตักบาตรค่ะพี่น้อง ทำบุญตักบาตรก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนสิกลับบ้านค่ะพี่น้อง ทำบุญตักบาตรก่อนค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัฏเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
อาสวัคยาวหัง
นิพพานังโห
นิพ
ตุ
นิพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สาธุ ทำบุญตักบาตรก่อนสิกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาเด้อค่ะเด้อมาทำบุญนำกันค่ะ ตอนเช้าตอนเช้า ตอนเช้าเราจะทำบุญตักบาตรก่อนจะกลับบ้านนะคะ
ขอลูกศิษย์ให้เก่งด้วยนะครับ
ที่วัดลานบุญค่ะพี่น้อง
ก็ใครจะถ่ายภาพไว้นะครับถ่ายภาพตรงนี้ไว้มันสวยนะครับเป็นภาพรวม ภาพรวมแบบนี้ภาพออกมาก็ได้เห็นภาพรวม
หลังจากที่เรามาบวช
ภาพที่เจาะจง
คืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะหนึ่งคืนหนึ่งคืนกับหนึ่งวัน สามารถเราก็ลาแล้วเราก็ใส่บาตรก่อนนะพี่น้องมื้อนี้มื้อเข้าพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ วันเข้าพรรษาค่ะพี่น้อง ทำบุญตักบาตรกันนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทำบุญตักบาตรค่ะ วนเวียนเหรอ วนรอบ วนเวียนวนเวียนวนเวียน พี่น้องพี่น้อง อื้อหนักมากค่ะพี่น้อง หนักค่ะพี่น้องหนัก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  ทั้งอยากถ่ายภาพทั้ง อยากทำบุญ ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนแล้วเราจะได้ ไปทางโน้นเลย ทำบุญตักบาตรกับพี่น้อง
เดี๋ยวมามั้ง
ทำบุญตักบาตรกับพี่น้อง
เขาก็มามั้งไม่รู้มา
เดี๋ยวผมส่งมาให้ใครที่ถ่ายรูปไว้ส่งเข้ากลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาไปดึงรูปของเขาเอง
นี่
ถ่ายไปก่อนนะครับช่วยกัน
ยกเป็นอย่างแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มกันแล้วนะครับ ใครว่างก็ถ่ายรูปไว้ได้นะครับ แล้วก็ส่งเข้ากลุ่มเลยนะครับ
ทำบุญตักบาตรกับพี่น้อง
ไปดูในกลุ่มวัดลานบุญนะครับ ก็ถ่ายไม่มีหรอก
เข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้มื้อเข้าพรรษาเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน ทำบุญตักบาตรกันนะคะ
ดึงรูปในเพจวัดก็ได้นะครับถ้าใครมีเพจวัดนะครับ
อันนี้ที่วัดลานบุญค่ะพี่น้อง
ดึงรูปของตัวเองนะครับหรือว่ารูปกลุ่มนะครับ
ที่วัดลานบุญที่วัดลานบุญสวยงาม
อยู่ในนั้นเยอะนะครับ
ทำบุญตอนเช้า ทำบุญตักบาตรยามเช้าค่ะพี่น้อง
ครับเรามาปฏิบัติธรรมถือศีลนะครับเราก็วันนี้ให้ทานแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นทานแล้วนะครับทำบุญเมื่อเช้าก็ให้ทานนะครับทำบุญใส่บาตรอาหารนี่คือเป็นทานนะครับ ส่วนศีลภาวนา ของเราอยู่ที่การปฏิบัตินะครับการภาวนาก็คือการปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติจะได้บุญสูงสุดแล้วนะครับภาวนาครับ ใครอยากสวยก็ต้องรักษาศีล ใครอยากมี เอ่อ
ร่ำรวยต้องให้ทาน
ใครอยากรวยต้องให้ทานใครให้ทานเยอะ ก็เออบางทีเราให้ทานกับคนคนนี้ไปเนี่ย แต่คนคนนี้ไม่ได้มาให้เราเลยเนี่ยแต่ บุญของเรายังมีอยู่คนอื่นอาจจะไม่ให้เราก็ได้นะครับไม่จำเป็นให้ทานแล้วไม่ต้องไปทวงเขา ว่าฉันให้อันนี้เธอไป แล้วเธอไม่เห็นหน้าอะไรฉันกลับมาเลย เขาไม่ให้มาก็ไม่เป็นไรครับทานแล้วให้แล้วแล้วเลย คนนี้เขาไม่ให้เราตอบกลับมาคนอื่นก็ต้องให้เรานะครับสักวันหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งนะครับหรือบางทีเราได้โดย ไม่ได้รู้ตัวนะครับไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เอาของมาให้เราทำไมนี้คน เอ่อเอาโน่นเอานี่มาให้เราทั้งทั้งที่เราก็ไม่เคยให้เขาเพราะเราควรให้คนอื่นนะครับให้คนอื่น
วันนี้ไปไหนก็ไปกันหลีพาเที่ยวอะไรกันก็ไปกันหลีพา ไปเที่ยวบาง
ก็ขออนุมาอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ
เต้นกันบนรถแล้วก็รถล้อเลื่อน ไม่ทัน เต้น อยู่บนรถ
อันเนี้ยบุญได้ทุกอย่างแล้วนะครับให้ทานรักษาศีล เจริญ สติ สมาธินะครับ สาธุสาธุนะครับ
ใส่เยอะอ่ะอ่ะถ่ายจะได้ถือให้
ช่วยช่วยรับบาตรใส่เก่งด้วยครับ เก่งไม่พอวางบนโต๊ะก่อนได้ไหมครับ วางบนโต๊ะก่อนนะครับพี่พี่ลูกศิษย์ผู้ชายช่วยกันครับ ท่านท่านทำหยิบตรงนั้นมาก็เกิดกุศลแล้วนะครับเกิดกุศลแล้วช่วยกันนะครับ
สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี ยายบาทขอลงคลิปกันนะคะเด้อสาธุนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคน
ครับ ลูกศิษย์วัดไม่พอนะครับ